สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง กับบ่เว้าหลายยายห่างไปเบิ่งของมูลทางอาจารย์ท่านแรกกันเลยเนาะค่ะ แนวทางนี่ สิบหน่วยล่างโตเดียวเน้นๆแอสบายว่าสั่นฟันมาเม็ดเดียวพี่น้องจ๋าล่างแปดว่าสั่นมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยวิ่งล่างของแอสบายเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมากกัดจวดจัดพี่น้องมื้อนี้แล้วไพ่สิลองไลฟ์สดเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งแล้วเอ่ออยากเว้าเอ่อ ตำเล่าเนาะพี่น้องเนาะ อยากได้แนวทางอาจารย์ท่านใดขอมาก่อนได้เลยยายไพจะไลฟ์สดซ่องนี่ล่ะพี่น้อง ซ่องยายไพพากินพารวยแหละเนาะค่ะผู้ใดรอตำเล่าเนาะจะไลฟ์สดขอมาได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ายายไพหาให้ได้อาจารย์ที่พี่น้องมักเนาะ จะตอบในไลฟ์สดเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะพบเจอกันวันนี้เนาะค่ะพี่น้อง กดกระดิ่งไว้รอเลยเนาะค่ะเนาะจะมีแจ้งเตือนว่ายายไพไลฟ์สดเนาะพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยค่ะอันนี้ชุดเต็มบนของเอลาเดนนะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเลยจ้ะ สองตัวบนเนาะค่ะเนาะ มีสามคู่เนาะพี่น้องพิจารณาได้ค่ะ แอดละเด่นแอดละเด่น ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางหลักสิบบนเนาะค่ะหลักสิบบน แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์มาโตเนาะจ้ะสิบบนพี่น้องค่ะพิจารณาได้แอดละเด่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเด่นบนของแอดวิรัตงวดที่แล้วเด่นสี่ สี่มาหลักหน่วยแอดวิรัตเด่นบน ยายแพทย์สิบอกว่าเด่นบนเอ่อเด่นบนแอดวิรัตนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นจะมาสามใบเนาะค่ะ มาสามใบเด้พี่น้องบ่แม่นใบเดียวเด้ พี่น้องต้องแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเลขวิ่งตัวเดียวแอดวิรัตเหมือนข้างล่างข้างล่างก็มาไม่เอ่อสองถึงสามใบเนาะค่ะสำหรับเด่นล่างและเด่นบนเพิ่นจะตัวเดียวเพิ่นจะฟาดมาสองใบหรือสามใบเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นให้สองบนค่ะพี่น้อง วิชนกันกับของยายไพ่เลยพี่น้อง สองบนเนาะค่ะสำหรับนี่แนวทางเทิงเนาะพี่น้องบ่แม่นแนวทางล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบล่างแอดวิมอนพี่น้อง หลักหน่วยบ่มามาแต่หลักสิบสองกับแปดมาโตว่าสั่นแปดติดดับอาจารย์ชนะพลบ่พี่น้องถ้าแปดติดดับเหลือสองตัวเดียวว่าสั่นเอามากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ สำหรับแนวทาง สิบล่างแอดวิมลเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแนวทางของแอดอนุวัฒน์เนาะค่ะเนาะแอดอนุวัฒน์บอกว่าจังซี่แหละค่ะพี่น้อง วิ่งล่างเนาะค่ะสำหรับ แอดอนุวัฒน์เด่นล่างอยู่ที่ อ่าเจ็ดกับสามมาตัววสันเจ็ดกับสามมาตัวติดเลขวิ่งแยกให้ทั้งสองตัวเลยได้พี่น้องน่ะเจ็ดกับสามอ่ะ ขั้นมากระจวดจาดเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางวิ่งล่างของแอดอนุวัฒน์ มาได้หนึ่งถึงสองตัววสันพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบลางสิบลางมันอยู่ที่ใจเนาะค่ะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเก้าศูนย์ห้ามาเก่าเนาะจ้าออกเก้าหนึ่ง งวดนี้บอกว่าแปดเก้าสี่เฉพาะหลักสิบเด้อพี่น้องแนวทางของมันอยู่ที่ใจเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสามตัวเทิงของอาจารย์ชวโรจน์มีอยู่อ่าหกคู่แล้วพี่น้องศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าแปด ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดหกและศูนย์หกสองสำหรับสามตัวบนแนวทางอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวเทิงและสองตัวล่างเนาะค่ะสองตัวเทิงมีอยู่ที่ห้าหกห้าเจ็ดอ่าห้าสองห้าหกห้าแปด แปดสอง แปดหก หกสองข้างล่างหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งอ่าหนึ่งสามและเจ็ดสามเท่านั้นอันนี้สองตัวทึ่งล่างเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์นอตตี้เด้อพี่น้องผู้ใดมักแนวทางอาจารย์นอตตี้งวดนี้อาจารย์นอตตี้เด่นอยู่ที่สองเนาะค่ะสองสาม สามเจ็ด สองหนึ่งเม็ดเดียวสองเจ็ด เจ็ดสอง สองเจ็ดสามและสองเจ็ดหนึ่งสำหรับแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะค่ะใครมักอาจารย์นอตตี้ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดซักเนาะค่ะสิบหน่วย สิบหน่วยล่างกว่าพี่น้อง สิบหน่วยล่างเนาะค่ะสี่กับห้ามาตัวแนวทางของแอดซักเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยข้างเทิงงวดที่แล้วมาสี่หลักร้อยเนาะค่ะงวดนี้ศูนย์หนึ่งสองมาโตบ่สิบมาตัวไม่สิบก็หน่วยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นบ่มีซื้อเนาะพี่น้องแต่ว่ามาทุกงวดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง สิบหน่วยบนเจ้าจ๋อเนาะค่ะงวดที่แล้วสี่ห้า เอ่อมาร้อยประสันพี่น้องเพิ่นว่าเนาะไม่มาสิบแต่มาร้อยเนาะค่ะงวดนี้สามกับสี่มาโตบ่หลักสิบกับหลักหน่วยอันนี้คือเป็นแนวทางของเจ้าจ๋อเนาะพี่น้องเนาะมากระจวดโลดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเจ้าจ๋อเนาะค่ะ หรือว่า แอด เค อี นี่แหละพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแต้มสองตัวทึ่งแต้มสองตัวบนแนวทางของอัน ลูกสายน้ำเนาะจ้ะ เพิ่นให้มาเพิ่นเน้นอยู่ที่หนึ่งแปดสาม เอ่อหนึ่งแปดสาม หนึ่งเก้าสามแอดลูกสายน้ำเนาะพี่น้องพิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดตะวันเนาะพี่น้องเด่นร้อยบนมาสั่นแอดตะวันงวดที่แล้วอ่างวดนี้เพิ่นบอกว่าศูนย์กับหนึ่งเน้นหนึ่งว่าสั่นสำหรับร้อยบนแอดตะวันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดทะเลใจสำหรับคนงบหน่อยว่าสั่นพี่น้องจ้าแอดทะเลใจหรือว่า แนวทางเดียวกันกับอาจารย์ดุยพลันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางของแอดทะเลใจเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเน้นอยู่ที่เก้าเจ็ดห้าว่าสั่นคนงบหน่อยเนาะจ้ะเจ็ดห้ากับเจ็ดเก้าเท่านั้นจวดจัดสำหรับแนวทางของแอดทะเลใจเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนแอดระเด่นเนาะค่ะแอดระเด่นบอกว่าเด่นบนอยู่ที่งวดที่แล้วเอ่อสองสามสี่มาสี่เนาะจ้ะสี่มาหลักร้อยงวดนี้เด่นบนไม่ปักหลักเนาะค่ะแปดเก้าศูนย์มาโตวสันสำหรับแนวทางแอดระเด่นเนาะค่ะเนาะ มาได้ทุกหลักเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนิติเนาะจ้าเพิ่นเอามาเอาหลายๆอาจารย์มาจับมัดโฮมก่อนได้สามตัวเทิงอยู่ที่สองแปดสาม สองแปดห้า สองแปดเจ็ด ศูนย์สามแปด หนึ่งสามแปด หนึ่งสี่แปดและศูนย์สี่แปดนิติจัดไปว่าซั่นพี่น้องอ่ะพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลงให้แล้วเนาะพี่น้องมาเบิ่งแนวทางหน่วยลาง หน่วยลางของลูกสายน้ำเนาะจ้างวดที่แล้วเอ่อเจ็ดแปดเก้า หลักสิบไม่เข้าใจ หน่วยบนขอโทษขออภัยหลายๆเด้พี่น้อง มาแปดเนาะจ้าไม่ใช่หน่วยล่างเนี่ยไพ่กับนางคันนักกำลังนางคำนวณอยู่หน่วยบนงวดนี้เพิ่นบอกว่าสามสี่ห้ามาตัวสำหรับแนวทาง ของ เอ่อ ลูกสายน้ำเนาะจ้ะหน่วยบนเด้อพี่น้อง เพิ่นอาจจะเน้นสามแล้วล่ะพี่น้องคะเนาะหน่วยบน พิจารณาได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางอาจารย์นี่อีกอาจารย์หนึ่งมาจับมัดกับแนวทางของแอดมารีเนาะค่ะได้สองตัวล่างรุ่นไม่หลุดกันครับว่าสั้นหกสอง หกสาม หกเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้าอันนี้คือแนวทางสองตัวล่างเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอามาจับมัดกับแนวทางของแอดมารีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แอดเงินจันแก้วว่าสั้นพี่น้องเพิ่นบอกว่าสามตัวอยู่ที่เจ็ดศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์และเจ็ดเจ็ดเท่านั้นสามตัวถึงจวดจาดค่ะพี่น้องขั้นมักเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาบอกบนว่าสั่นมาบอกบนงวดที่แล้วให้สี่เนาะสูตรนี้เขาดีได้พี่น้องสูตรมาบอกบนเนี่ยงวดนี้ให้แปดบนว่าสั่นเอาพิจารณาได้แปดสองด้วยพี่น้องแปดสองจวดจาดได้ค่ะพี่น้องค่ะ แปดสองค่ะพี่น้องแปดสอง สองแปด แปดสองนี่แหละค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างเนาะจ้าเนาะเอาหน่วยล่างและให้ล่างมาชนกันเนาะค่ะพี่น้องฟาดไปอยู่ที่ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์เม็ดเดียวเน้นๆอุ้ยยายไพ่เริ่มเอาแนวทางของอัน เอ่อพี่ปุ่มเนาะพี่ปุ่มฮอลแลนด์เนาะค่ะ มาให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นฟันมาเน้นๆแล้ว เดี๋ยวเอาลงช่องเอ่อเดี๋ยวยายไพเอาลงช่องยายไพซี Channel ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดนี่ก็ ช่องยายไพซี Channel เดี๋ยวลงสองช่องให้ก็ได้เนาะ งวดที่แล้วพี่ปุ่มเราฟันหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งข้างล่างมาตัวเดียวงวดนี้เมื่อวานเพิ่นโทรมาบอกแล้วนะจ๊ะ เน้นๆมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า